BYD เอ็ม ซิก นะครับ เป็นรถไฟฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่มาในทรง Mini เอ็ม พี วี นะครับผมมีให้เลือกด้วยกันทั้งหมดที่เป็น หก ที่นั่งแล้วก็ เจ็ด ที่นั่งที่จะเปิดตัวในไทยนะครับในวันที่ เก้า เดือน เก้า นี้นะครับผม แหมเลขสวยเชียวนะครับไม่แน่ใจว่าราคาจะ เก้าจุดเก้า ด้วยหรือเปล่านะครับมารอลุ้นกัน มีพื้นฐานมาจาก BYD Song Max นะครับรุ่นนี้นะครับเปิดตัวมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด แล้วนะครับสำหรับ BYD Song Max นะครับผมซึ่งตอนนั้นเนี่ยเริ่มพัฒนาตั้งแต่เป็นเครื่องยนต์สันดาปนะครับถัดมาปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยก็เริ่มทำเป็นรุ่น พี เอช อี วี นะครับก็คือ BYD Song Max ดี เอ็ม ไอ นั่นเองนะครับจนมาล่าสุดนะครับใน Gen สอง เนี่ยเริ่มทำเป็นรถ อี วี นะครับซึ่งรุ่นที่แล้วนั่นก็คือที่เราคุ้นเคยกันคือ BYD อี หก นั่นเองนะครับและล่าสุดนะครับถือได้ว่าเป็นรุ่น Minor Change นะครับนั่นก็คือ BYD เอ็ม ซิก คือเป็นโมเดลที่สดใหม่นะครับแล้วก็เชื่อถือได้ในเรื่องของความทนทานและสมรรถนะของแพลตฟอร์มที่มีประวัติมาค่อนข้างจะนานพอสมควรนะครับ เจ็ด ปีแล้ว